โชว์ในยามชราอ่ะเลี้ยงเมียมาเลี้ยง เลี้ยงเมียมาเลี้ยง เลี้ยงพ่อตามาเลี้ยง ฆ่าพ่อตาซะให้ตายแล้วเอาแม่ยายทำ ดันละมาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดันเฮ้ย ดันละมาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน ดันละมาดันเกี้ยว ดันละมาดันเกี้ยวถึงน้องปวดเยี่ยวพี่ก็จะดัน
เจ้อเจ้อ
ตอนนี้คือ เอ่อเขาก็คงจะแคปเอาไปรอไว้ลง TikTok ภาพลักษณ์ผมก็หมดแล้ว ยี่สิบสามปีที่สะสมมา อุตส่าห์ทำตัว ไม่พูดไม่จาเรื่องลามงลามกเนาะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
วันนี้ นะ
ใช่เหรอ
ผมลามกแค่กับคุณคนเดียว
ผมผมก็อยากจะถามป๋าเติ้งความรู้สึกป๋าเติ้งจริงๆว่าเขาลามกกับทุกคนไหมครับ
ไม่นะครับผม
ไม่เลยเหรอครับ
ผมลามกกับใครครับผมลามกกับใคร เอาที่ ที่พี่เติ้งเห็นอะในค่ายอะผมลามกกับใคร
ที่บ่อยๆก็จะมีแค่พี่ป๊อปกับพี่เข้มนะครับ
เฮ้ย
เอาแล้วผมบอกแล้วไงว่าเวลาคุณจะทำอะไรให้ไปทำในที่ลับๆ
ผมทำกับคนอื่นผมไม่ทำลับครับแต่กับไปไปผมทำลับแค่กับคุณสองคน
เออ
แดคูล่าเหรอแดคูล่า
อันนั้นมาตัดผมตัวนั้น เอาไปทั้งหลังตัวเนาะ
ครับ ขอลองทรงสูงนะครับพี่ เอามันคือบอกออกมาทางหลัง
อ่าใครที่ซื้อมาให้เขามีอีกสักสิบผืนไหมผมอยากผูกสักสิบผืน
เออ
อันนี้อันนี้คือผูกผูกผืนเดียวตอนนี้เมียกแล้วอีกสิบผืนน่าจะพอดี
เนี่ย
เงื้อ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  เงื้อ ขอบคุณครับ
ถอดออกมาได้ไหมเนี่ยอหย่างนอกแบบนี้
ถอดได้ยังบอกไม่ได้ถอดได้อยู่ผมไม่ได้มัดตายผมมัดเป็นอะไรอยู่แค่ดึงตรงนี้ออกก็ได้แล้ว
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
นี่ไง นี่ไง ก็แค่ดึงออกไงก็เหมือนกับคุณเคยดึงอยู่กับผมสองคนที่คุณดึงออกแล้วมันก็ออกเนี่ย
โอ้ย <laughs> เฮ้ยนิ้วก้อยออกเลยนะเมื่อกี้
โอ้ขอบคุณครับพี่ครับผมครับ คือมันมีวันหนึ่งไปไปเขาใส่บิกินี่แล้วนุ๊กไปช่วยเขาถอด เอ้า โอ้ยอีกแล้ว ครับผม
เอาละ
มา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  ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยตาหักเนาะ ขอบคุณครับผม บอกว่าจะฝ่าวไหมันสิเบิร์ดเพราะท่านลองเพราะสามเพลงนี่ ครับขอบคุณครับขอบคุณโอ้ระวังเด้อระวังเด้อ ขอบคุณครับ มาสักหนึ่งผลงานเพลงดีกว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนุกและปาย โอ้มันมันเซลฟี่ลงไปไม่ได้พี่เพราะว่า ต้องให้พี่เซลฟี่ มา ผลงานเพลงนี้ครับผม รอยยิ้มนักสู้ ร้องได้ช่วยกันร้องได้พี่น้องเอ้ย หากเหนื่อยนะ ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักเสียที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้
ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้มา
ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุก
ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
ขอบคุณขอบคุณดอกไม้จากพี่จันจีด้วยนะครับช่วยอย่างมากเลย ใช่
กว่าจะถึงฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามา ง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ำกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชายเคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลกว่าไงทุกคนว่า ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้ มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้ มัน แข็งแรงกว่าไม่ยอมพ่ายแพ้ มัน ขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอ้โหหูกระต่าย เอาของผมเหรอ ขอบคุณนะคะ
ครับผม ฮะ อะไรเนี่ย
งดไลฟ์สด
เอาเอาโชว์ใหม่โชว์ใหม่โชว์ใหม่
มาช่วยมาช่วยเดิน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  นี่แหละใครใครจะ ใครจะไม่คิดว่าเขาได้กันแล้ว จริงๆนะครับ พี่ป๊อปพี่ป๊อปเป็นเป็นเป็นฝ่ายหญิง พี่เข้มเป็นฝ่ายชาย คือเขาก็ทำชำเรากันโดยที่เขาไม่ไม่นึกถึงจิตใจน้องทั้งสองคนเลยเขาอยู่ห้องกลางนุกปลายขวานุกซ้ายเสียงเตียงหึมหึมหึมทั้งคืนเลยครับ
เอ้า เสียงเตียงฮึ่มฮึ่มคือเขาทำอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าแต่เสียงเตียงดังฮึ่มฮึ่มเหรอ
ขนาดของเรายังไม่ดังขนาดนั้นเลย
ใครอีก ผมว่าโยงออกไปแล้วนะ
<laughs> ร้องเพลงครับ
ครับ วันนี้